ถ้าหากว่าโยมไม่ลืมพุทโธแล้วก็ใช้ได้ มันเข้าตาจนมาตอนไหนที่ไหนก็ตาม เราจะพุทโธเข้าไว้ พอพุทพอพุทโธพลั๊บเนี่ย มันจะมีอำนาจ ชนิดหนึ่ง ออกจากพุทโธ แต่เรามองดูอย่างนี้ดูเหมือนว่า จะไม่มีอะไร แต่พอเราว่าพุทโธไปแล้วเนี่ยอำนาจมันออกมา อำนาจก็หมายความว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเราพูดพุทโธขึ้นมาเนี่ย พุทโธนี่ก็แปลว่า ผู้รู้แจ้ง หรือผู้ตรัสรู้ เพราะฉะนั้น เมื่อ เป็น แปลว่าความตรัสรู้แล้วมันก็มีกระแส เขาเรียกว่ากระแสจิต พอพุทโธแล้วกระแสมันออก พอออกแล้วมันก็ให้คุณแก่เรา ขอให้ท่านทั้งหลาย จง ตั้งความเชื่อไว้ว่า พุทโธนี่เป็นคุณธรรมที่มีความสูง แม้เราจะพูดแต่เราไม่รู้เรื่องว่าพุทโธแปลว่าอะไร แต่ว่าในพุทโธนั้นก็จะมี เขาเรียกว่าอิทธิพล อิทธิพลที่มีอยู่ในพุทโธนั้นเหลือหลายจริงๆ หลวงพ่อเห็นกับตา เมื่อตอนที่หลวงพ่ออายุสิบหก หลวง พระอาจารย์หลวงพ่อพาหลวงพ่อไปธุดงค์ พอไปธุดงค์แล้วมัน ไปผิดทางท่าไหนไม่รู้ ไปเข้าสู่ดงโจร ที่ตรงนั้นมันเป็นที่ พวกโจร สุมกำลังกัน เราไปที่นั่นแล้วก็ไปสององค์ด้วยไปกับอาจารย์กับหลวงพ่อมีสององค์เท่านั้นมีบาตรสองใบ นอกนั้นไม่มีอะไร โจรมันก็ออกมาจากป่าเข้าล้อม มันทำท่าว่าจะค้น ว่ามีเงินไหม พระธุดงค์เขาไม่มีเงินแดงเดียวก็ไม่มี นั่นก็ล้อม พอมันล้อมเข้ามันก็ขู่ หลวงพ่อ พระอาจารย์ของหลวงพ่อเขาบอกว่า เณรไม่ต้องกลัวมันนะ พุทโธ ออกเสียงเลย หลวงพ่อก็ออกเสียงพุทโธหลวงพ่อพุทโธ เรามองไปรอบตัวนี่ เห็นพวกโจรมันวางปืนวางดาบ แสดงว่ามันชนะพุทธแค่พุทโธเท่านั้น มันก็ชนะหัวหน้าโจรก็เลย มายอมพระอาจารย์ของหลวงพ่อมาบวช เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายอิทธิพลของพุทโธเนี่ย จึงเป็นสิ่งที่ เราควรจะจดจำไว้เมื่อถึงคราวตาจนขึ้นมา เราจะได้ ขอความ สุขสวัสดีมีแก่โยมทั้งหลายสวัสดี